ฉันมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องลูกเรื่องที่อยู่อาศัย และอยากขายห้องเช่าค่ะขอพรโดยอาสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตากรวดน้ำอุทิศให้เจ้าเจ้าที่เจ้าทางแต่แต่ห้องเช่าเดี๋ยวนี้มันมันใหม่มันอยู่บนที่ดินหรืออะไรพวกนี้บางทีเจ้าของเขายังไม่ยังไม่ให้ นะนะคุณจะขายได้ขายอะไรคุณก็กรวดน้ำและ บอกว่าบุญมาฝาก ให้เขาอนุโมทนาเดี๋ยวทุกอย่างมันต้องไปหมดหมดอายุหรืออะไรถึงเวลาหมดอายุไขเขาก็ต้องไปเกิด เป็นทุกคนครับเจ้าที่เจ้าทางก็เป็น นะครับดังนั้นคุณกรวดน้ำไปเรื่อยๆพอเขาจะไปแล้วเออไอ้นี่มันดีเว้ยเดี๋ยวช่วยมันขายหน่อย คุณไม่ได้ให้ใครเขาเลยเขาจะมาช่วยคุณเหรอ พวกที่อยากขายที่ขายทางคุณไปถึงกรวดน้ำเอาบุญมาฝาก นะครับเอาบุญมาฝากเท่านั้นเองคุณให้เออไอ้นี่มันดีเว้ยมัน ไม่ได้ขอมันก็ให้ นะครับ นะครับเข้าใจนะแล้วก็ขอความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรสมปรารถนาอโมทนาด้วยนะสุขสันต์วันเกิด